ยินดีต้อนรับเข้าสู่คณิตศาสตร์ง่ายๆ by พี่ณัฏฐ์สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันนั้น ไปดูกันเลย
กรณฑ์ที่สอง ความหมายของกรณฑ์ที่สอง รากที่สอง หรือรูทที่สอง ถ้าให้ a เป็นจำนวนจริงบวกใดๆ หรือ ศูนย์ a มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ รากที่สองของ a คือจำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วได้ a ถ้า a เป็นจำนวนจริงบวก a มากกว่า ศูนย์ แล้ว รากที่สองที่เป็นบวกของ a คือ root a และรากที่สองที่เป็นลบของ a คือลบ root a ถ้า a เท่ากับ ศูนย์ แล้ว รากที่สองของ a คือ root ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ ตัวอย่างเช่น จงหารากที่สองของ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ก่อนอื่นน้องๆจะต้องหาจำนวนจริงที่เป็นบวกที่ยกกำลังสองแล้วได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ออกมาก่อน ซึ่งในที่นี้ก็คือ สิบสี่ เพราะฉะนั้นรากที่สองที่เป็นบวกของ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ก็คือ สิบสี่ และรากที่สองที่เป็นลบก็คือ ลบสิบสี่ ต่อมาจงหารากที่สองของ หก ส่วน ยี่สิบห้า แน่นอนว่าน้องๆจะต้องหาจำนวนจริงที่เป็นบวกที่ยกกำลังสองแล้วได้ สิบหก และ ยี่สิบห้า ซึ่งจำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วได้ สิบหก ก็คือ สี่ และจำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วได้ ยี่สิบห้า ก็คือ ห้า เพราะฉะนั้นรากที่สองที่เป็นบวกของ สิบหก ส่วน ยี่สิบห้า ก็คือ สี่ ส่วน ห้า และรากที่สองที่เป็นลบก็คือ ลบสี่ ส่วน ห้า นั่นเอง การคูณและการหารรากที่สองนี่เป็นสูตรที่น้องๆจะต้องจำ โดยสูตรการคูณก็คือ root a คูณ root b จะเท่ากับ root ab โดยที่ a มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ และ b มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ ส่วนสูตรการหารก็คือ root a ส่วน root b จะเท่ากับ root a ส่วน b โดยที่ a มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ และ b มากกว่า ศูนย์ สมบัติของรากที่สอง ถ้าให้ a b และ c แทนจำนวนจริงใดๆ สมบัติของการสลับที่ของการบวกและการคูณคือ root a บวก root b เท่ากับ root b บวก root a และ root a คูณ root b จะเท่ากับ root b คูณ root a สมบัติการเปลี่ยนหมู่สำหรับการบวกและการคูณ คือ root a บวก root b บวก root c จะเท่ากับ root a บวก root b บวก root c และ root a คูณ root b คูณ root c จะเท่ากับ root a คูณ root b คูณ root c สมบัติการแจกแจง root a คูณ root b บวก root c จะเท่ากับ root a คูณ root b บวก root a คูณ root c root b บวก root c คูณ root a จะเท่ากับ root b คูณ root a บวก root c คูณ root a ตัวอย่างการทำรากที่สองให้อยู่ในรูปอย่างง่าย ตัวอย่างการแก้ปัญหาโจทย์รากที่สอง
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆสำหรับเนื้อหาในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ใช่อย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมกดแชร์เพื่อแบ่งปันความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆของน้องๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่ณัฏฐ์ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย